สวัสดีครับ Prime Sports นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวลูกแบตพลาสติกไนลอนของ Yonex นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น Mavis สองพัน นะครับ หนึ่งหลอดจะบรรจุ หก ลูกนะครับ แล้วตัวนี้เป็นตัวท็อปเลยนะครับ Made in Japan นะครับ ที่ผมเอามารีวิวเนี่ยเป็น speed เจ็ดสิบหก ของบ้านเรานะครับนะฮะ แล้วก็จะมี speed ช้ากว่านี้ก็มีนะครับ หรือเร็วกว่านี้ก็มีอย่างเช่นต่างประเทศเมืองนอกนี่นะครับ ที่อากาศเขาหนาวๆเนี่ยเขาก็เลือก speed ที่เร็วกว่านี้นะครับ อย่าง เทียบกับบ้านเราเนี่ยเวลาเราตีแบตหน้าหนาวเนี่ยลูกมันตื้อมากนะครับนะฮะ เพราะฉะนั้นเมืองนอกเขาก็จะตี speed ที่มันเร็วกว่านี้นะครับ มันเลือก speed ได้นะนะครับ เลือก speed ได้นะครับ บางคนตีลูกพลาสติกแล้วบอกลูกมันพุ่งนะครับ เลือก speed เอานะครับ อย่างตัวนี้ speed เจ็ดสิบหก แล้วตัวนี้ Made in Japan นะครับ หัวก๊อกนะครับ เป็นก๊อกไม้แท้นะครับ ก็จะได้ feel ตีลูกขนห่านเหมือนกันนะครับ แต่ว่าปีกเนี่ยจะเป็นพลาสติกไนลอนนะครับ ซึ่งปีกพลาสติกไนลอนตัวเนี้ยของ Yonex Mavis สองพันเนี่ยเหนียวมากนะครับ เหนียวจริงๆนะฮะ บางคนเบื่อนะครับที่จะตีลูกขนไก่ขนห่านขนเป็ดนะครับ ที่มันเปราะตีแล้วฟูนะครับนะฮะหักง่ายนะครับ หรือหน้าหนาวเนี่ยโอ้โหตีแทบตายลูกไม่พุ่งเลยนะครับนะฮะก็มาเลือกใช้ลูกพลาสติกไนลอนก็ได้นะครับ แต่เลือก speed ที่มันเหมาะกับอากาศบ้านเรานะครับนะฮะอย่างที่ผมบอกไปบางคนบอกว่าลูกพลาสติกมันพุ่งพุ่งพุ่งคือ อาจจะเลือก speed ที่ไม่ได้เหมาะกับอากาศบ้านเราก็ได้นะครับนะฮะแต่ตัว Yonex เนี่ยเขาจะมี speed ที่ปรับตามอากาศบ้าน ประเทศนั้นๆนะครับ บ้านเราก็จะเป็น เจ็ดสิบหก นะครับ หรือใครที่เอาลูกเนี้ยไปซ้อมนะครับ จะเลือก speed ที่มันเร็วกว่านี้ก็ได้นะครับ เช่นไปฝึกซ้อมรับลูกตบนะครับนะฮะหรือฝึกซ้อมเล่นลูกดาดนะครับนะฮะสายตาโฟกัสเรานะครับ จะได้ปรับ speed ให้มันเร็วขึ้นเวลาไปเจอลูก speed ธรรมดา เจ็ดสิบหก อะไรเงี้ยนะครับ จะได้ตีสบายนะครับ ตีทันลูกนะฮะนะฮะก็บางคนนะครับก็ฝึกซ้อมด้วยลูกที่มัน speed เร็วขึ้นนะครับ เวลารับลูกตบลูกดาดนะครับ เพื่อเวลาไปตีจริงนะครับนะฮะ เราก็จะเร็วขึ้นนะครับนะฮะใครที่เบื่อ นะครับ ลูกพลาสติกขนไก่ที่มันหักไว้แบบเอาขนเป็ดขนไก่ไปซ้อมเนี่ยพังไวแล้วเปลืองตังค์ด้วยนะครับนะฮะก็มาตีลูกพลาสติกไนลอนเอาไปฝึกซ้อมก็ได้นะครับ เอาไปลงเกมก็ได้นะครับ ดีมากเลยเพราะว่าไม่ต้องเปลี่ยนลูกบ่อยเพราะมันเหนียวมากนะครับ ไม่เปราะนะครับ แล้วก็ลูกไม่ฟูด้วยนะครับ แล้วก็หน้าหนาวเนี่ยไม่ต้องมาออกแรงกันเยอะๆนะครับ ก็ซื้อตาม speed ตามสภาพอากาศได้เลยนะครับนะฮะใครสนใจนะครับตัวนี้นะครับก็สามารถทักกันเข้ามาได้นะครับที่ Prime Sports ระวังของปลอมก็ด้วยนะครับ ลูกแบตเนี่ยของปลอมมันมีมานานแล้วนะครับนะฮะก็ต้องดูดีๆนะครับ อันนี้ของแท้นะครับ ใครสนใจของแท้ก็ทักกันเข้ามาได้นะครับ ที่ Prime Sports วันนี้ขอจบการรีวิวนะครับ Yonex Mavis สองพัน ลูกแบตพลาสติกไนลอนของ Yonex นะครับ Made in Japan ของแท้นะครับ ใครสนใจก็ทักกันเข้ามาได้นะครับ